ขึ้นครับ อ่าน้องฮันเตอร์ลุกขึ้นนะ อ่าไปครูจะให้ฮันเตอร์ หยิบ เลขหนึ่งมาติดนะ ตรงนี้ต่อไปเลขสองอยู่ไหนครับเลขสอง ติดตรงนี้ครับ อ่าเลขสอง เลขสามอยู่ไหนครับฮันเตอร์เลขสาม หยิบมาซิเลขสามอยู่ไหน เลขสามอยู่ไหนครับ อ่าเลขสามฮันเตอร์เลขสามอยู่ไหนหยิบมาติดเร็ว อ่าเลขสามหยิบมา เลขสาม ติดตรง ถูกไหม อ่าต่อไปเลขสี่อยู่ไหนครับเลขสี่ เก่งมาก ต่อไปเลขห้าอยู่ไหนครับเลขห้า เลขห้า ดูซิเลขห้าอยู่ไหน อ่าเลขห้า ติดตรงนี้นะเลขห้า ต่อไปเลขหก อยู่ไหนครับเลขหก ดูซิเลขหกอยู่ไหน อ่ะเลขหกอยู่ไหนครับ อ่ะเลขหกอยู่ไหนดูซิ อ่ะเลขหก เลขหก มาเลขหก ต่อไปเลขเจ็ดอยู่ไหนครับ ต่อไปเลขแปด เลขแปดรูปอะไรครับ ปลานีโมต่อไปเลขเก้ารูปเต่ามีเต่าเก้าตัว ต่อไปเลข สิบ